สวัสดีครับมาครับ เราจะพามาขุด หน่อข่าเกษตรแดงใหญ่เราไปปลูกกันครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนงัดแล้วนะ สวัสดีอีกครั้งครับ เพื่อการเสียเวลาครับงัดเลย เอ้ย นี่ครับ ฮึบ ฮึบ นี่ งัดไปขยายพันธุ์ครับ สวนเราเอง นี่เราจะเก็บไว้นะครับ อย่างที่บอกไป ก่อนหน้านี้ นี่ เราจะคัดเอาเฉพาะ อ่อนๆ <laughs> เดี๋ยวพามาดูก่อน พามาดูว่า จะเป็นยังไงต่อไป นี่ไงครับ ที่เราบอก ทีนี้ อย่างนี้เราก็เหลือไว้ครับเหลือเก็บไว้แล้วก็เอาดินกลับเข้าไปถมถมเหมือนเดิม แล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้เพื่อที่จะให้เขา แตกกอให้เราใหม่ แล้วก็เอาดินนะครับดินที่เราขุดขุดออกตรงเนี้ย ดินจากตรงเนี้ยกองเนี่ยเราก็ขุดเข้าไปครับไปกลบไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะไม่ต้องได้ปลูกอีกครั้งครับ นี่คือคือนี่คือการขยายพันธุ์นะ เหนื่อยนะครับร้อน <laughs> นี่นี่เป็นเกษตรแดงใหญ่นะครับ เรากำลังจะคัดพันธุ์ไปปลูก สูงท่วมหัวนะครับดู เอาให้ดูครับ สูงขนาดไหนดูครับนี่ ดูครับ ต้นใหญ่กอใหญ่ครับ สูงมากใหญ่มาก ขนาดใน รูปขนาดนี้ตัวจริงจะใหญ่ขนาดไหนครับขนาดในวิดีโอในกล้องเรานะ โอเคครับ